สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า อาร์ สาม นะครับคันนี้ปีคศสองพันสิบห้านะครับมาพร้อมกับลาย HP4 นะครับผม รวมๆสวยยางหน้าหลังเบิกใหม่นะครับผมท่อแต่งนะครับ ท้ายสั้นครบนะครับมีกันรอยถัง ปลอกแฮนด์มือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับผม ชิวหน้าแต่งครับตรงนี้มันเป็นลอกนะครับไม่ได้แตกหรือว่าอะไร อุดกระจกครบยางหน้าหลังเบิกให้ใหม่หมดเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง ลั่นมากนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับรอบนิ่งๆนะครับ เอ บี เอส ดับ รอครับ คันนี้ใครสนใครสนใจสอบถามได้เลยนะครับที่เพจออมบิ๊กไบค์นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเอาถูกๆไปเลยครับเล่มครบโอนนะครับประมาณนี้ครับ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับรถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มีบริการจัดส่งวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ